สวัสดีครับ โฟร์ Story ครับ ตอนเย็นๆครับ ชั่วโมงนิดๆ มาตามหาปลาช่อนกันครับ ไปดูกัน โอเคครับ โอเคครับ ดูกัน เปิดหัวด้วย เตะแก้คันจิ๋ว เราชุดตกชะโดมาเลยนะครับ <laughs> ว่ายังไม่ยังไม่ได้เปลี่ยน มีเวลาแป๊บเดียวเลยไม่เปลี่ยน ไปดูกันครับ เอาช่องนี้ก่อนเลย ไม้เดียวเลย อุ๊ย ใกล้ๆเลย โหยดุมาก หายแล้ว ล้วงออกมา เงียบไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเราลองเปลี่ยน action ดู ว่าจะ work ไหม เอานี่ก่อน เคาะเอาใบ spin นะครับ ตีน้ำดูเป็นกบย่าง ขยับ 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 ขยับนะเมื่อกี้ เดี๋ยวลองดูสักทีสองที โดนไหมโดนไหมโดนไหม <laughs> มาเลยทีเดียวอุ้ยหลุดแล้ว อยู่ยังอยู่ยังอยู่อึ๊บ ยังไง เดี๋ยวไซส์ครับ อุ้ย ไซส์สวยเลย ย้ำอยู่หลายทีเหมือนกันนะครับคิดว่าไม่เอาแล้วว่าจะจะเปลี่ยนที่เมื่อกี้โดนเลย กระเด็นขึ้นมาเลย รีบไปดูตัวต่อไปครับก่อนจะค่ำก่อน ดูช่องตรงนี้กันครับ บึ้ม ยัดเข้าไปครับ โอเคครับ ก็วันนี้ก็ น่าจะหมดเวลาแล้วครับ หกโมงครึ่งแล้วก็ต้องขับรถกลับแล้ว วันนี้ก็หาปลายากมากครับกับเวลาหนึ่งชั่วโมง หนึ่งชั่วโมงนิดๆก็ล่อๆหาดูที่ใกล้ห้องที่สุดครับ ก็ได้ผลงานมาตัวหนึ่ง โอเคครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยนะครับและคลิปหน้าผมจะไปที่ไหน กดกระดิ่งไว้รอเลยครับและนี่คือ โฟร์ Story ครับ